สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับคลิปนี้ จะมาเฉลยแนวทางนะครับเป็นแนวทางสำหรับเด็กๆในกิจกรรมร่วมคิดร่วมทำนะครับเป็นแนวทางเบื้องต้นซึ่ง อาจจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับแต่เป็น แนวทางให้สำหรับเป็นแนวคิดในการไปร่วมกันคิดอีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบนี้ไหมนะครับหรือว่าเด็กๆอาจจะไม่เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับในหน้า 173 นะครับเป็นแนวทางสำหรับร่วมคิดร่วมทำที่อยู่ในหน้า 173 หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่ม 2 เรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับเป็นแนวคิดเบื้องต้น นะครับให้เด็กๆนำไปปรับใช้นะครับอาจจะเอาแบบนี้ก็ได้หรือจะ ไม่เป็นค่าตัวเลขตามนี้ก็ได้นะครับและก็ฝากกันเช่นเคยนะครับกดติดตามช่อง Kruต่าย ติวเตอร์นะครับ กันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วจะมาเฉลยคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ร่วมคิดร่วมทำนะครับในหน้า 173 เขาบอกว่า ให้ นักเรียนแต่ละกลุ่ม นะครับแสดงว่าเด็กๆก็นำแนวทางนี้ไปคุยกับสมาชิกในกลุ่มนะครับว่าจะเอาตามนี้หรือไม่ ร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้นอกจากว่าคุณครูจะมอบหมายให้ทำคนเดียวนะครับเด็กๆอาจจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับซึ่ง เขาบอกว่า 1 เขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปริมาตร 24 ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ บนกระดาษจุดไอโซเมตริก จำนวน 6 แบบที่ไม่ซ้ำกันวันนี้จะให้ 6 แบบตามที่เขากำหนดมานะครับซึ่งเป็นแบบที่ไม่ซ้ำกันในส่วนของความกว้างความยาวความสูง ส่วนเด็กเด็กจะวาดไป ตามด้านที่อธิบายวันนี้ก็ได้หรือจะไม่วาดไปตามด้านที่อธิบายวันนี้ก็ไม่เป็นไรหรือตัวเลขที่นำเสนอวันนี้ เด็กๆอาจจะไม่เอาตามนี้ก็ได้อาจจะเป็นตัวเลขคนละตัวนะครับไม่ได้ว่ากันเพราะว่ามันมีตัวเลขที่สามารถคูณกันแล้วเป็น24ลูกบาศก์เซนติเมตรได้นะครับวันนี้จะให้แนวทางเบื้องต้น6แนวทาง โดยแต่ละด้านมีความยาวเป็นจำนวนนับพร้อมระบุความยาวของด้านนะครับเด็กๆเรียนเรื่องกระดาษจุดไอโซเมตริกมาแล้วเพราะนั้นวันนี้จะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมว่า24ลูกบาศก์เมตรเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับไปดูกันเลยเสร็จแล้ว อีกอย่างนะครับข้อที่2ก็บอกใช้ดินน้ำมันสร้างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้มีขนาดตามข้อที่1นะครับเด็กๆก็ค่อยไปทำในส่วนของดินน้ำมัน3นำเสนอผลงานและอภิปรายร่วมกันนะครับนั่นก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ ร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับปริมาตรและขนาดของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่สร้างในประเด็นต่อไปนี้ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีปริมาตรเท่ากัน จะมีขนาดเท่ากันหรือไม่ นะครับ เด็กๆก็ค่อยไปอภิปรายกันอีกทีหนึ่งทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากัน จะมีปริมาตรเท่ากันหรือไม่ นะครับ กระดาษไอโซเมตริกนะครับ ดังตัวอย่างนี้สามารถที่จะสร้างทรงสี่เหลี่ยมรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ให้ได้มีปริมาตร 24 ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังตัวอย่าง ในโจทย์เขาว่า สร้างมา 6 แบบนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติ เราให้ความกว้าง1เซนติเมตร ความยาวต้องยาวกว่าความกว้างใช่ไหมครับ เป็นเท่าไหร่ได้ เป็น2เซนติเมตรก็ได้1คูณ2ได้เท่าไหร่แล้วครับ1คูณ2ได้2แสดงว่าสูงต้องเท่าไหร่จึงจะเป็น24ได้1คูณ2ได้2 2ต้องไปคูณกับ12นะครับ แบบที่1อาจจะกว้าง1ยาว2สูง12นะครับ1คูณ2เป็น2 2คูณ212ก็เป็น24ลูกบาศก์เซนติเมตรตามที่โจทย์กำหนด ไปดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ กว้าง1เด็กอาจจะวาดมาตรงนี้นะครับ1จุด ไปหาอีก1จุดนี่คือกว้าง1ยาว2ก็ลากมา1 2สูง12ก็1 2 3 4 5ไปจนถึง12นะครับด้านนี้ก็ลากไป ให้ได้2แล้วก็สูงขึ้นไป12แล้วก็ ลากเส้นนะครับ ให้โยงกันให้มันครบนะครับแต่เนื่องจากว่าตัวอย่างที่เห็นในตรงนี้มันอาจจะสูงไม่ถึง12จุด นะครับใน6แบบนี้อาจจะใช้กระดาษ6แผ่น นะครับก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะครับแต่สมมุติว่าถ้าสมมุติ1ช่องมาหา1 1จุดมาหา1จุดนี้คือนับ1ความกว้างความยาวก็จะเป็น1 2นะครับแล้วก็นับขึ้นไปสูง12นั่นคือแบบที่1แบบที่2ที่สามารถเป็น24ได้นะครับเอาง่ายๆความกว้างยังคงเป็น1เหมือนเดิม ความยาวเป็น3ก็ได้ จะไม่ซ้ำกับแบบที่1ใช่ไหมครับความสูงเป็นเท่าไหร่ได้ครับจึงจะมีค่าเท่ากับ24 1คูณ3เป็น3 3คูณ8เป็น24เช่น นับมาด้านนี้1นับมาด้านนี้ก็1นะครับ1 2 3เซนแสดงว่านับขึ้นข้างบนเท่าไหร่ครับสูง8ก็1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ก็จะได้อีกแบบหนึ่งคือกว้าง1ยาว3สูง8เมื่อกี้9กว้าง1ยาว2สูง12นะครับก็เป็น24ลูกบาศก์เซนติเมตรเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้เอา ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนให้เด็กๆดูนะครับแต่อธิบายคร่าวๆคือระยะห่างระหว่างจุดเรากำหนดให้เป็น1เซนติเมตร นะครับเวลาเราขีดมาปุ๊บเราก็เขียนบอกด้วยตรงนี้ว่า1เซนติเมตร ลากมา3จุดอย่างเงี้ยนะครับห่างกัน3จุดคือ1ช่วงนี้ก็เป็น1เซนเพราะนั้น2เซนก็1จากจุดที่1มาหาจุดที่2นี่ก็เป็น1เซนอันนี้ก็เป็น2เซน ลากขึ้นไป12ก็นับไปให้ครบ12 1นะครับจากเมื่อกี้ตรงนี้ก็1 2 3 4 5 6ไปจนถึง12แล้วก็ขีดเส้น นะครับแล้วก็เขียนกำกับเอาไว้ด้วยว่าด้านนี้12เซนติเมตรอย่างนี้เป็นต้น แบบที่3อาจจะกำหนดความกว้างเป็น1เหมือนเดิม ความยาวเป็นเท่าไหร่ได้ครับเป็น4ก็ได้1คูณ4ได้4 4ไปคูณอะไรได้24 4คูณ6ก็เป็น24นะครับเป็นยังไง1กว้าง1ยาว4สูง6ก็กว้าง1นะครับก็ยังคงเหมือนเดิม กว้าง1ปุ๊บยาว4ก็นับมา1 2 3 4สูง6ก็1 2 3 4 5 6นะครับแล้วก็เขียนกำกับเอาไว้ด้วยว่า1เซนติเมตร4เซนติเมตร6เซนติเมตร นะครับ1กว้าง ยาว4ก็1 2 3 4สูง6ก็1 2 3 4 5 6นะครับด้านนี้ขีดมาด้านนี้ขีดมาด้านนี้ขีดขึ้น นะครับอันนี้ขึ้นไป6ก็อันนี้นับมา1แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ก็1 2 3 4 5 6ก็ขีดปื๊ด ปื๊ดปื๊ดนะครับด้านนี้1ก็1 2 3 4นะครับ ด้านนี้ก็นับข้างบนขึ้นมา6แล้วก็โยงใส่กันให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับ แบบที่4อาจจะเพิ่มความกว้างเป็น2ยาวเป็นเท่าไหร่ครับ3หรือยังคงเป็น1อยู่ก็ได้ไม่อยากวาด ความกว้างยาว1กว้างเป็นอะไรได้ยาวเป็นอะไรได้ครับ2ไม่ได้3ไม่ได้4ไม่ได้แล้ว5ได้ไหม5คูณ1ได้5มีอะไรคูณ5แล้วเป็น24ไหมไม่มีเพราะนั้นอาจจะเป็น6 1คูณ6ได้เท่าไหร่แล้วครับ1คูณ6เป็น6 6คูณอะไรได้24 6คูณ4เพราะฉะนั้นความสูงกับความยาว สลับกันก็ได้นะครับก็ได้24เหมือนกันกว้าง1ปุ๊บยาว6ก็1 2 3 4 5 6สูง4ก็1 2 3 4นะครับฝั่งด้านนี้ก็ขีดมา1ฝั่งด้านนี้ขีดมา6วันนี้ก็ขีดมา6แล้วก็ขึ้นข้างบน4นะครับอันนี้ก็ขึ้นข้างบนไป4ปุ๊บแล้วก็วาดให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยม มุมฉากนะครับ แบบที่ 5 อาจจะเป็นกว้าง 2 ยาว 3 ได้ไหมครับได้ ยาวมากกว่ากว้างแล้ว2คูณ3เป็น 6 6คูณอะไรได้24 6คูณ4ก็ได้24นะครับเป็นยังไงก็ นับมากว้าง 2 1 2นะครับแล้วก็เขียนกำกับไว้ว่า2เซนติเมตรยาว3ก็1 2 3สูง4ก็1 2 3 4นะครับก็ลากเส้นนี้มาตรงนี้ นะครับลากเส้นนี้นับมา3 1 2 3ขึ้นไปข้างบน4นะครับนับ ขึ้นข้างบน1 2 3 4ปุ๊บก็ลากหากัน นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง แบบที่6นะครับกว้าง2ยาว3แล้วทีนี้อาจจะเป็นยาว4 2คูณ4เป็น8 8คูณอะไรได้24ครับ8คูณ3ก็ได้24ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ กว้าง2ยาว4สูง3ก็จะเป็น กว้าง2 1 2ยาว4ก็1 2 3 4สูง3ก็1 2 3นะครับลากมาตรงนี้ลากมาตรงนี้4ลากขึ้นไปข้างบน3ก็นับขึ้นข้างบนแถวนี้ก็1 2 3แล้วก็ลากหากัน อันนี้ก็นับขึ้นข้างบน1 2 3แล้วก็ลากหากัน นะครับนับขึ้นมา2แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับก็จะได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีปริมาตร24ลูกบาศก์เซนติเมตรเด็กๆลองไปวาดดูนะครับซึ่งใน6แบบนี้นะครับอาจจะไม่โยงมาข้างหน้า นะครับอาจจะไม่กว้างมาด้านนี้อาจจะกว้างขึ้นไปทางนี้นะครับแล้วยาวมาทางนี้ ก็ได้นะครับกว้างลงมานี้ จากขวามาซ้ายแล้วยาวจากซ้าย อาจจะขวาไปซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วขึ้นข้างบน อาจจะไม่หันด้านเดียวกับที่ลอง โยงคร่าวๆให้ดูเมื่อสักครู่ก็ได้นะครับก็จะเป็น24ลูกบาศก์เซนติเมตรซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวเลขความกว้างความยาวตามนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็น3กว้าง3ยาว4สูง2ก็เป็น24คือ สามารถเอา3จำนวนนี้คือกว้างคูณยาวคูณสูงในแต่ละบรรทัด มารวมคูณกันแล้วเป็น24ได้ นั่นก็เป็นแบบวิธีการในการสร้างทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ให้ได้24ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเด็กๆอาจจะไม่เอาตามนี้ก็ได้แต่ที่นำเสนอในวันนี้คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆให้เด็กๆลองไปทำดูนะครับแล้วก็ทิศทางในการวาดก็ไม่ได้จำกัดเพียงแค่ให้มันได้ จำนวนตามตัวอย่าง นะครับกว้าง2ก็คือวาดให้มันได้2จะจากซ้ายไปขวา จากบนลงล่างก็แล้วแต่นะครับแต่ให้มันได้2ยาว4ก็ความยาวอีกด้านหนึ่งก็ให้มันได้4ความสูง3ก็ให้มันสูงขึ้นไปข้างบน3นะครับหรือจะขีดข้างบนแล้วไล่ลงมาข้างล่าง1 2 3 4จุดจะเป็น3เซน นะครับ ขีดจากข้างบนลงมาข้างล่างก็เป็นความสูง3ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นไม่ได้จำกัดเพื่อให้เกิดความหลากหลายในวันนี้ก็เลย เอาตัวเลขคร่าวๆมาให้ดูนะครับส่วนวิธีการวาดก็แล้วแต่เด็กๆจะนำเสนอนะครับในส่วนของงานกลุ่มตัวนั้น นะครับแล้วก็ ไปตอบคำถาม ซึ่งในส่วนของคำถามที่ว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีปริมาตรเท่ากันจะมีขนาดเท่ากันหรือไม่ นะครับเด็กๆต้องได้ลองปั้นดินน้ำมันดูก่อน แล้วจะเข้าใจและทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดเท่ากัน จะมีปริมาตรเท่ากันหรือไม่ นะครับเด็กๆต้องเอาตัวนี้มา อาศัยวิธีการคำนวณแล้วก็พิจารณาจากดินน้ำมันที่เด็กๆปั้นขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็นำไปอภิปรายและก็นำเสนออีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้เป็นแนวทางเบื้องต้นประมาณนี้ นะครับก่อนจบคลิปก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ กันเอาไว้ด้วยนะครับและจะรีบมาเฉลยคลิปต่อไปให้ในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ